สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ในคลิปนี้นะฮะมาพาเพื่อนๆนะครับ มาเปลี่ยนรูปของเรานะครับ ให้เป็นการ์ตูนเป็นแบบวอลต์ดิสนีย์กันนะครับผมก็วิธีการทำนั้นไม่ยากครับ มาดูกันเลยครับผม อย่างแรกนะครับให้เพื่อนๆไปที่ Play Store ก่อนนะครับ และก็ติดตั้งเจ้าแอปชื่อว่า toonme แบบนี้นะครับผมกดเข้ามานะครับ มันจะมีหลายอันนะครับ ให้เลือกอันแรกเลยครับผม อันนี้นะฮะ ถ้าเกิดใครขี้เกียจพิมพ์นะ search เข้ามานะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ทางใต้คลิปนะครับ เพื่อนๆก็ไปกดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็กดติดตั้งไปให้เรียบร้อยครับผม และก็รอจนกว่ามันติดตั้งเสร็จนะฮะ เมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยก็เปิดมันขึ้นมาได้เลยครับชึบแบบนี้นะฮะ ในส่วนของตรงนี้นะครับ เขาจะให้เราทำแบบสอบถาม ผมก็จะกดปุ่มเล็กๆ ข้างล่างตรงมุมขวานะครับ skip ไป แล้วก็ตรงมุมซ้ายบนตรงนี้นะครับ จะมีปุ่มปิดก็กดปิดไปครับเมื่อมันเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆต้องทำก็คือ กดไปที่ปุ่ม choose photo ตรงนี้นะครับ สีฟ้าๆตรงนี้นะฮะ กดไป1ทีครับผม เมื่อมันขึ้นมาตรงนี้ก็กด allow หรือยอมรับหรืออนุญาตไปนะครับ เมื่อมันเข้ามาที่หน้านี้แล้วนะครับสำหรับใครที่ต้องการถ่ายรูปเข้าไปนะฮะ ก็ให้เลือกเจ้ารูปกล้องถ่ายรูปอันนี้นะครับ ที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงได้เลยส่วนของคนอื่นนะครับ ที่มีรูปอยู่ในเครื่องอยู่แล้ว ก็สามารถจิ้มเลือกรูปจากตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็กดลงไปนะครับ แล้วก็รอสักครู่หนึ่งครับ ในส่วนของตรงนี้เนี่ยอาจจะใช้ระยะเวลาสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าเขาจะทำการประมวลผลหน้าตาของเรานะครับ ให้มันเป็นการ์ตูนนั่นเอง เมื่อประมวลผลเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันก็จะเปลี่ยนมาเป็นหน้าตาแบบที่เพื่อนๆกำลังเห็นอยู่ตรงนี้นะฮะ ก็รอสักนิดนึงครับ จนกว่าเจ้าปุ่มจุดๆๆ3อันหายไปนะครับ มันก็จะได้หน้าตามาแล้วนะครับ ในส่วนของวงกลมเล็กๆในรูปภาพตรงนี้นะฮะ ก็คือรูปต้นฉบับนั่นเองในส่วนของข้างบนก็จะมีหลากหลายรูปให้เลือกนะครับ แบบนี้จึ๊บจึ๊บแล้วก็รูปรวมแบบนี้นะฮะ ซึ่งผมจะแนะนำนิดนึงครับ อย่างเช่นรูปนี้นะฮะ ของผมเนี่ยตรงผมมันยังไม่ค่อยเนียนนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยกดไปที่ปุ่ม refresh ตรงนี้ได้เลยครับ ให้มันประมวลผลภาพของเราใหม่อีกหนึ่งรอบนะฮะมากดไปแล้วมันก็จะเป็นจุดๆๆอย่างนี้ก็รอสักครู่เช่นเคยครับ และถ้าเกิดยังไม่ถูกใจก็สามารถกดไปได้อีกรอบนึงนะครับแต่ในที่นี้ผมจะมาสอนวิธีดาวน์โหลดรูปลงครับสำหรับคนที่พอใจแล้วนะครับ ก็ให้กดลงไปตรงปุ่มดาวน์โหลด in HD ในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงตรงนี้ได้เลยครับผม และก็รอสักครู่อีกเช่นเคยนะครับ เมื่อมันขึ้น Image Save แถบสีเขียวแบบนี้นะครับ ก็แปลว่ารูปเราได้ถูกเซฟลงเครื่องเรียบร้อยแล้วครับ เพื่อนๆก็ไปเปิดรูปในแกลเลอรี่ขึ้นมาดูได้เลยครับ นี่ก็เป็นรูปที่เราได้มาจากการแปลงเมื่อกี้นะครับและส่วนต่อมานะครับ ถ้าเกิดใครต้องการไปโหลดรูปอีก 4 รูปที่เหลือนะครับ ก็เพียงกดไปที่ปุ่ม Got It ตรงนี้ได้เลยครับ มันก็จะย้อนกลับไปรูปเมื่อกี้แล้วนะครับ แบบนี้ชึบชึบชึบอย่างนี้นะฮะ ส่วนถ้าเกิดของใครต้องการอัปโหลดรูปใหม่เข้าไปนะครับ ก็ให้กดไปที่ปุ่ม Try Another Photo ตรงนี้ครับปึ๊บอย่างนี้ และก็ทำการอัปโหลดรูปเข้าไปได้อย่างวิธีที่สอนเมื่อกี้เลยครับผม โอเค นี่ก็เป็นวิธีการนะครับ แปลงรูปของเรานะครับ เป็นการ์ตูนนะฮะ หรือเป็นการ์ตูนดิสนีย์นั่นเอง ลองนำไปทำเล่นกันดูนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ และก่อนปิดคลิปอย่าลืม Subscribe และกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ